ผมอยากชวนทุกท่านหลับตาลงครับ แล้วลองจินตนาการว่าสังคมในฝันที่เราอยากเห็นเป็นแบบไหน เชื่อว่าภาพที่เราทุกคนต่างเห็นตรงกันก็คือ สังคมที่ทุกคนมีความสุข ได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรม และเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ สังคมในฝันที่เราอยากเห็น ยังไกลจากความเป็นจริง พวกเขาเหล่านี้คือกลุ่มประชากรเฉพาะ หรือกลุ่มคนที่มีความเฉพาะตัวในการใช้ชีวิตที่หลากหลาย ทำให้นโยบายหรือมาตรการการดูแลจากภาครัฐอาจมองข้ามละเลยคนกลุ่มนี้ไป บวกกับทัศนคติของคนในสังคม ยังคงกดให้คนกลุ่มนี้ยิ่งเปราะบาง มีสิทธิ์มีเสียงน้อยลง และมีความเสี่ยงในหลายๆมิติ เช่นเรื่องความมั่นคงในชีวิต การเข้าถึงสวัสดิการ หรือบริการสาธารณะต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ไม่เท่าเทียมกับคนกลุ่มอื่นๆ
ความกลัวจากสายตาสังคมก็คือยอมรับเลยว่าไม่กล้าออก สังคมเลยเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
พอสภาพความพิการเกิดขึ้นมันก็ถูกจำกัด เพราะทักษะที่มีติดตัวเขาเมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาอาจจะได้รับค่าตอบแทน ห้าร้อย บาท พัน บาท ตามแต่ลักษณะฝีมือลักษณะของงาน แต่พอสภาพความพิการเกิดขึ้นกับเขาทักษะเหล่านั้นแทบจะไร้คุณค่า ไม่มีคนจ้าง
เรื่องผัวเมียถ้าหากว่าคนที่ไม่อยากยุ่ง เพราะว่าเวลาเข้าไปยุ่งอ่ะพอเขาดีกันเนี่ยเราอ่ะเป็นหมาเลย สมมุติว่าเราไปแจ้งความก็ยังโดนนะ เรื่องอะไรของป้า ป้าเป็นใครอ่ะ มาจากไหนมายุ่งอะไรกับเขา มันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะ เรื่องผัวเมียไม่มีใครอยากยุ่ง
ไปโรงพยาบาลบางครั้ง บางทีก็จะถูกมองว่าเป็นคนไทยไหม มีบัตรประชาชนหรือเปล่า ทั้งที่เราก็มีบัตร แค่เราใช้คนละภาษากับเขา ภาษาที่เราใช้ก็คือเป็นภาษาชนเผ่าค่ะค่ะ เลยทำให้เราคุยกับหมอไม่รู้เรื่องอะค่ะ
นี่คือบางส่วนของเสียงที่ไม่มีใครได้ยินของกลุ่มประชากรเฉพาะทำให้พวกเขากลายเป็นกลุ่มคนที่ตกหล่นและเข้าไม่ถึงความเป็นธรรมทางสุขภาวะเนื่องจากช่องว่างความเหลื่อมล้ำที่ถูกละเลย สำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สสส สำนักเก้า จึงเกิดขึ้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมทางสุขภาพ ให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมตามสิทธิที่ควรได้รับ นำไปสู่คุณภาพการดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาวะ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการเจ็บป่วย แต่คือความสุขทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม โดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติจากความแตกต่างเฉพาะกลุ่มใดๆ ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา ภารกิจหลายส่วนเริ่มก่อรูปก่อร่างให้เห็นเป็นรูปธรรม โดยความร่วมมือของเพื่อนภาคี ที่มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม
การที่คนพิการเนี่ยได้งานทำเนี่ยคือมันปรับเปลี่ยนชีวิต จากคนพิการกลายเป็นคนที่มาใช้บริการเรียกเป็นคุณหมอบ้าง ไปช่วยงานโรงเรียนกลายเป็นคุณครูบ้าง คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ความรู้สึกมีคุณค่าของตัวเขาเนี่ยเกิดขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นการจ้างงานเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่การมีรายได้ แต่มันหมายถึงศักดิ์ศรีและคุณค่าของคนคนหนึ่ง ซึ่งมีขึ้นมาแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม
มันเป็นเรื่องของการคิดค้นเรื่องโมเดลที่จะทำยังไงที่พี่น้องคนไร้บ้านจะเข้าถึงที่อยู่อาศัยแล้วสามารถตั้งหลักชีวิตได้จริงๆเราจะต้องหาเงื่อนไขทำไงให้เขาสามารถคิดถึงอนาคตของตัวเองถ้าเขามีที่พักเนี่ยมันจะนำไปสู่การที่เขาได้มีงานทำที่มั่นคงขึ้น
เขาติดแว่นติดเลนให้เราอ่ะก็เหมือนกับว่าใส่แว่นให้เราเฮ้ยมันสอดส่องได้เห็นประเด็นตอนแรกเรามองไม่ใช่ความรุนแรงถูกไหมพอเรารู้ปุ๊บอ่ะมันไม่ใช่ละมันเป็นเรื่องของปัญหาสังคมละ
สังคมหรือว่าชุมชนเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนความคิดแบบนี้ เลยทำให้มูลที่เราก็เชื่อว่าเอ้ยกลไกชุมชนเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันและแก้ปัญหาในชุมชนได้ เราจึงมีความรู้สึกอยากทำงานแบบนี้ในชุมชนเนี่ยมากขึ้น
ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมทางสุขภาพ ด้วยการสร้างเครื่องมือหรือนวัตกรรมทางสังคมต่างๆ และเสริมพลังให้หลายๆฝ่ายลุกขึ้นสู้ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คือสิ่งที่สำนักเก้าและเพื่อนภาคี จับมือทำงานร่วมกันตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา และยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อทำให้กลุ่มประชากรเฉพาะ มีตัวตน มีศักดิ์ศรี มีคุณค่า และมีความชอบธรรมที่จะเข้าถึงสิทธิสวัสดิการทางสุขภาพที่เท่าเทียม และโอกาสทางสังคมต่างๆ เพื่อสร้างสังคมที่คนเท่ากันให้เกิดขึ้นได้จริง